สองอีดมาชนกันอีดใหญ่อีดินอัฎฮากับ อีดประจำสัปดาห์คือวันศุกร์ สองอีดมาตรงกัน สองอีดมาตรงกันมันมีคำสอนในศาสนาน่ะในกรณีที่สองอีดมาตรงกัน มันมีคำสอนของศาสนาอะไรเรื่องของการละหมาดอีดและเรื่องของการละหมาดวันศุกร์ว่าจะทำยังไง ช้อยที่หนึ่งก็คือทั้งละหมาดอีดด้วยทั้งละหมาดวันศุกร์ด้วยโอเคไม่มีปัญหา สองละหมาดอีด แล้วก็ไม่ได้ละหมาดวันศุกร์แต่ละหมาดบ่ายสามละหมาดอีดแล้วไม่ได้ละหมาดวันศุกร์แล้วก็ไม่ได้ละหมาดบ่ายไปละหมาดอาซัดเลยแต่ผมพูดอย่างนี้เอาคนงงก่อนนะ เอ๊ะแล้วมันซ้อเลยแล้วมันจะใช้ได้เหรอ อ้าวในกรณีที่ตัวบทหลักฐานที่บรรดานักวิชาการเขาวิพากษ์วิจารณ์ก็คือในกรณีนี้ถ้าอีดตกกับวันศุกร์เอาทำยังไง สำหรับคนที่ไม่ได้ไปทำฮัจญ์จะต้อง จะเราอยู่เมืองไทยนี่เราจะทำยังไงเอ้าถ้าละหมาดอีดด้วยละหมาดวันศุกร์ด้วยเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรอ่ะหรือละหมาดอีดไม่ได้ละหมาดวันศุกร์มาละหมาดบ่ายเอ้าก็มีหะดีษท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เปิดโอกาสให้ใครจะมาละหมาดวันศุกร์ก็มาใครไม่มาก็ไม่ได้เป็นไรแต่นบีบอกเราจะอยู่ทำหน้าที่นบีทำหน้าที่คุตบะห์แล้วก็เป็นอิหม่ามละหมาดวันศุกร์ใครจะมาก็มาไม่มาก็ไม่ได้เป็นไรเป็นข้อผ่อนปรนของศาสนาแต่ก็มีรายละเอียดที่นักวิชาการเขาวิพากษ์วิจารณ์แต่ในประเด็นที่สาม ก็คือละหมาดอีดแล้ว ไม่ต้องละหมาดวันศุกร์แล้วก็ไม่ได้ละหมาดบ่ายไปละหมาดอาซัดเลยเอ๊ะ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 ได้เหรอ มันก็เป็นประเด็นที่นักวิชาการชี้ให้เห็นนะเป็นหนึ่ง ในมุมมอง ในปัญหาเนี่ย นี่ผมไม่ได้ชี้แนะให้พี่น้องต้องเลือกตรงนี้ต้องเลือกตรงนั้นนะแต่พูดให้ฟัง ในประเด็นที่เกี่ยวข้อง หะดีษใน สุนันอบีดาวูด วันศุกร์ตรงกับวันอีดในยุคของซอฮาบะห์ ตอนนั้นนบีไม่อยู่ วันศุกร์ตรงกับวันอีด อิบนุซุเบรเป็นอิหมัม มานำละหมาดอีด พอนำละหมาดอีดเสร็จแล้ว บ่ายก็ไม่ออกวันศุกร์ก็ไม่ออกบ่ายก็ไม่นำ วันศุกร์ไม่นำบ่ายไม่นำ ออกมานำอีกทีหนึ่งก็ละหมาดอาซัดเลย แล้วอิบนุซุเบรเป็นใครอ่ะ ก็เป็นซอฮาบะห์ของท่านนบี แต่ ในหมู่ปราชญ์ของซอฮาบะห์เป็นที่รู้กันก็คืออับดุลลอฮ์อิบนิอับบาสช่วงนั้นอับดุลลอฮ์อิบนิอับบาสอยู่ที่ตอเอฟ พอท่านอับดุลลอฮ์อิบนิอับบาสกลับเข้ามาบรรดาผู้คนก็ไปรายงานไปฟ้องอับดุลลอฮ์อิบนิอับบาส บอกเนี่ยวันศุกร์ตรงกับวันอีดอิบนิซุบัยรนำละหมาดอีดแล้วก็ไม่ออกมา วันศุกร์ไม่ออกมานำบ่าย ออกมาอีกทีมานำทีก็นู่นเลยอาซัดเลย อับดุลลอฮ์อิบนิอับบาสว่าไงซาลิกะอัซาบัสซุนนะห์นั่นแหละถูกต้องตามซุนนะห์แล้ว หะดีษบทนี้เนี่ย ถ้าดูโดยเผินๆน่ะ มันก็เป็นแค่คำรายงานที่ไปถึงซอฮาบะห์ในหลักหะดีษเขาเรียกหะดีษเมากูฟ คือหะดีษที่จะถูกจัดลำดับไว้ถ้ารายงานอ้างถึงนบีเรียกมัรฟัวถ้ารายงานอ้างถึงซอฮาบะห์สุดที่ซอฮาบะห์เรียกเมากูฟถ้ารายงานไปสุดแค่ตาบีอีนเรียกมักตัวเอาหะดีษบทนี้เนี่ยมันสุดแค่ซอฮาบะห์เหตุการณ์เกิดขึ้น อับดุลลอฮ์อิบนิซุบัยรอับดุลลอฮ์อิบนิอับบาสมันก็น่าจะสุดแค่นั้นแต่ปรากฏว่าคำของอิบนิอับบาสนะอ้างถึงสุนนะห์ของท่านนบีด้วยตรงไหนตรงที่ท่านอับดุลลอฮ์อิบนิอับบาสบอกว่าซาลิกะอัซาบัสซุนนะห์นั่นแหละถูกต้องตรงตามซุนนะห์แล้วเพราะงั้นหะดีษบทนี้เขาเรียกว่าเมากูฟอะลาฮุกมิลมัรฟูอะ คือซอฮาบะห์อ้าง ถึงซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นชี้ประเด็นให้เห็นนะไม่ได้บอกว่าโอ้พี่น้องต้อง อย่าไปวันศุกร์นะพี่น้องอย่าไปบ่ายนะไปอาซัดเลยไม่ใช่นะอย่าไปเข้าใจผิดนะแต่ชี้ให้เห็นว่าในกรณีอย่างเงี้ยวันศุกร์ตกวันอีดนักวิชาการเขาวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ไหนประเด็นใดบ้าง